วันนี้นะคะเราก็จะมา
เล่นสไลเดอ
เย
ร์
้ เรามาถ่ายคลิปออกกำลังกายนะคะ ก็ไม่มีอะไรอยากถ่ายคลิปเฉยๆ
อย่าเหยียบขี้ค่ะ
ก็เสียวอยู่นะคะจริงๆแล้ว
อย่าเหยียบขี้พวกมึงนะ
อย่าเหยียบ
กูบอกไว้เมื่อกี้
ไอสัตว์ขี้ก้อนเท่านี้
มาเป็นน้
เรื่องใหญ่เลย
อ่ะถ้ามึงเหยียบไปเรื่องใหญ่ไหม
เรื่องใหญ่ดิ
เห็นปะ
มึงน่ารักอ่ะมันมีสามชั้นด้วยเชี่ยเจ๊
เบอร์เกอร์เชี่ยก็อยากเอาไปตั้งไว้ที่บ้านอ่ะ
บ้าเหรอ
ก็อยากให้แมวกูได้เล่น
มาดิแก๊ง อุ้ย
เก้าอยู่ด้วยเก้าก่อนด้วยเก้าเก้ามาดิ
มึงแล้วถ้าเด็กเล่นอ่ะ
โอ้โหเก้า ไอ้ ดูคนมึงดูคนมึงหมุนอ้าวสะใจ
กูเริ่มมาหัวละ
ไอสัตว์โคตรหนืด มึงแบบขายบิดคุณนะเมื่อกี้ ไม่เอา
กูขอลอง
น้องเอารถอะไรลูก
อุ้ย
ไม่มีลูก
เล่นกีตาร์เล่นกีตาร์
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึง
กูขอลากด้วย มา
มึงบ้าเปล่าสองคน
ลองหมุนดิ หมุนได้ปะ
หมุนไม่ได้ ฮะ
มึงต้องช่วยกันหมุนดิ
มึงมันหมุน ปกติอะถ้าปกติมันหมุนได้ มันควรจะหมุนได้
มึงขึ้นมาลองหมุนดูไหม
แต่มันหมุนไม่ได้ นี่มันน็อต มีน็อตเลย
ไม่ใช่มึงมาหมุนตรงนี้ด้วยสัส
เอ้า มึง มึงบอกกูด้วยดิ มึงจะไปทางไหนอ่ะ เลยแบบ
ชนกัน โอ๊ยเจ็บ
กลับหอไปอ้วกแตก พอแล้วมึงกูจะตายละ มึงกู
ลองลุกเดิน
เพิ่งแดกข้าวมา
อันนี้มันมันเหมือนปืนใหญ่ในสมัยอยุธยาเลยอะที่มันต้องมีคนกัน
เฮ้ยนั่งด้วย ฮัลโหล
อ้าวอ๋อยัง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 นะ
อ๋อ เอ็กโอ เหรอ
ตามมึง
สนุกไหม อยากเล่นสไลเดอร์ไง
ไปดิ มาเดี๋ยวถ่ายให้ เฮ้ย ออกรูไหนแพ้บอกด้วย แพ้ขอลูกนี้ อยู่ไหน ขึ้นได้ยัง ของเล่นอะไรวะน่ากลัวชิบเป่งของเด็กจริงปะเนี่ย
น่ากลัวถ้าออกไม่ได้
ไปนี่ไปนี่ไปนี่
มึงออกไม่ได้ทำไงอ่ะ
มึงออกได้ไม่ได้ปิด
ออกไม่ได้แน่เลย
ออกมาออกมาออกมาเออออกรูนั้นมาเดี๋ยวรออยู่ตรงนี้
เสียวอ่ะ
ฝืดฝืดฝืด
โอ้ยเจ็บตูด อย่าเล่น คือมันฝืดสุดๆเลย
ชนะได้
ติดอยู่ข้างบนนะคือเซล
ชนะได้ออกมาทางนี้ ไต่ออกมาได้
จะหมดเวลา
ไปได้เจ็บตูดนะ
ขอโทษ แพ้อยู่ตรงนี้แพ้อยู่ตรงนี้ เห็นใช่ไหม
Helikopter, helikopter. Para
ให้เพื่อน
para
มึงจะตายเพื่อน ขุนเชี่ย
เฮ้ย พี่เขาไม่ให้ขึ้นฝั่งนี้ได้
มึงอย่าเหยียบ
ออกไปเลย
เราไม่เล่นกับเธอแล้ว
สนุกอ่ะ อะไร
เฮ้ยพี่เขาไม่ให้ขึ้นอย่างนั้น
เอ้ย ออกไปเลย ออกไปเลย
ไอ้แพงกูจะฟ้องแน่ กูขายาวเกินไปมาเล่นไม่ม่วนแล้วเนี่ย
เฮ้ยอยากเล่นด้วยอ่ะ
ว่าเดี๋ยวถือให้
ขึ้นยังไงอะขึ้นยากกว่าตรงนั้น
คุณก็ขึ้นมาดี ไปแล้ว เด็กตัวนี้กำลังจะคลอด
เอ้ย
ใส่รองเท้าอันนี้แล้วมันติดอ่ะ อ้าวไม่ลงช่องนี้อ่ะอีหนู
ลงช่องนี้ เราเน้นใหญ่กว่า
<laughs> ชอบอันใหญ่กว่า รอปุ้นกำลังไหลลงมา ปุ้นมึงไม่ออกมาสักทีวะ นี่ สนุกดี
เจ็บอะ
ก็สนุกดีนี่
เจ็บอะ
เจ็บ
เจ็บเจ็บอะ
เจ็บอ่ะ เจ็บอ่ะ ของเล่นเด็กจริงไหมเนี่ย
ขอเล่นเด็กจริงปะเนี่ย
เด็กน่าจะเจ็บเหมือนกัน
เด็กเล่นจนแตกอะตรงนั้นอะ
ไม่เด็กเขาขาสั้นหรือเปล่าเขาก็เลยไม่ติด
คือว่าขาสั้น
มันถือกล้อง
ถือกล้อง
อ่ะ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  เอาใหม่นะทุกคนเมื่อกี้กำลังเป็นตากล้องฝึกหัด
ตามใจฉัน
ไม่ไปเล่นฝั่งนู้นน่ะ
เอาไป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 
ไปดิไปดิ
คลิปเก่ามึงยังไม่ตายเลย
เอาใหม่เรื่อย
ขอเวลาไปก่อนได้อะไรอ่ะ
บอก อีตอนวันหยุดนะ
ก็กู ก็กูอ่านหนังสือ
ทำไม เฮ้ย
อะไรมึงคุยอะไรกัน
ทำไมไม่เป็นอะไรอย่างนี้แต่แรก
ทำไมอะ อะไร
ทำไมอ่ะ
เอาไม่บอกกูอ่ะ
ไอแพนบอกมันจะตัดคลิปลงตั้งแต่วันศุกร์ที่แล้ว
คลิปอะไร
ตั้งแต่ก่อนหยุดหกวันอะ
คลิป vlog
วอล์กเลยวะ ทุกวอล์กที่มีอยู่
เอาก็มันไป vlog ไปนู่นไปนี่ไปนั่นไปนั่น
เอาแล้ววอล์กกินข้าวเราอ่ะ
มันมันไปนี่มันนั่น
รีวิวโพทองไง
เฮ้ยแพร มองอ่ะ ๆไปเข้าไปเข้าไปเที่ยว
มึงอย่าว่าแพ้เลยแพ้ยุ่งน่ะ
ทำตัวอยู่
ทำตัวอยู่เถอะดูมานั่งมาเล่นเครื่องเล่น
เครื่องเล่น
เครื่องเล่นน่ะมันเล่นเครื่องเล่น
อามาดูเด็กคนนี้
คนตรงไหนอ่ะไอ้ยา
หมายเลขหนึ่งสเปิร์มหมายเลขสอง
ไอ้ยา
หนุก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 
สเปิร์มหมายเลขสามได้เวลาไปเกิด
ติ้ง
ไม่มีใครรับเลยเหี้ย
ได้เวลาไปเกิด
เฮ้ยแต่แต่แต่ถ้าตอนแบบ เช้าๆหรือแบบสายๆไม่มีเด็กอะ
มึงผู้ปกครอง
มาถ่ายรูปว่าสวยนะ
ผู้ปกครอง
ผู้ปกครอง
เออแบบ
รอดูวิวัฒนาการ
เอ้ย
มามาถ่ายด้วยมาถ่ายด้วย ถ่ายเป็นแก๊งมึง แก๊งเด็กหอ
เออเด็กหอมันป่วนอะ
ส่วนตอนกลางคืนไอ้อยากอยู่บ้านก็อยู่บ้าน ไอ้ปุ่นเอาเลยปุ่นเอาเลย ปุ่นปีนชั้นสองชั้นสองชั้นสองปุ่น
ปูนโดดลงตรงนู้นวะ เอ้าปูนอยู่ไหนวะกูจะรอตามถ่ายคอนเทนต์
เด็กที่แบบกลางๆแบบปีนแน่เลยอะตรงเนี้ย
อ่ะ รอปูนออกมา มาสนุกจริงเหรอวะ นี่เราอยู่มปลายแล้วนะเว้ย
อยู่ในวงอะ
มึงนี่เราอายุเท่าไหร่แล้ววะ
เจ็ดขวบ
พูดได้เหรอ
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 อ่ะ ไปด้วยกันมา
ไปเลยมา
เอาจะถ่ายไว้ตรงนั้นอ่ะ
มานี่
ผจญภัยในถ้ำ
เฮ้ยมึงน่ากลัวมากอีดอก อาจจะไม่ได้ skill กลัวแบบที่แคบขนาดนั้น
มึงแคบมาก
แต่ว่าก็แบบโอ้ยเฮียกูติดอยู่ในนั้นกูทำยังไง
ประหนึ่งว่า
ใจเย็นอย่าเพิ่งมา
อยู่
เฮ้ยแค่มึงไปคนเดียวเหอะ
อยู่ใน
ไปคนเดียว
อ้าวทำไมทิ้งกูอ่ะ
มึงมันน่ากลัวมากเลยโอ๊ย
มึงคือเอาจริงป้าเด็กเขาเก่งเนาะเขาแบบเล่นแบบไม่รู้สึกอะไรเลย
เฮ้ยไอ้ปุ้นมันน่ากลัว
กูโตแล้วกูกลัว ไม่ได้กลัวความสูงนะแต่ว่าไม่โคตรน่ากลัวเลยสัตว์
กูลงทางนี้แล้วกัน
มานี่
ขอยากขอหัว
มาต่อฮะตรงนี้ยังเป็นที่ของเรา
ขาติดขาติด
ปุ๊บ เจอแสงสว่างแล้วครับ
ช่วยด้วย รอกูด้วย
ผู้รอดชีวิตอีกหนึ่งท่าน โผล่หน้ามาด้วย
ขาเยี่ยม
มึงอ้าวเข้าไปแล้วครับ อะไรพูดอะไรเจ็บตูด ต่อไปจะเป็นตาของเรานะครับ ยกรองเท้าขึ้น โอ้ย เจ็บอะ ผู้ปกครอง
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
มึงมันสนุกดีเนาะ
ก้าวมาเร็วขับไก่
กุ้ง
เรียนอะไรสัตว์
มึง กุ้ง
ซูเปอร์แมนนู่น อุลตร้า
มึงเห็นหางมันป้ามันเหมือน
เหมือนอุลตร้าแมนเลยอ่ะมึงเคยรู้จักมึงรู้จักอุลตร้าแมนไหม
อุลตร้าแมน รู้จักแต่มีตัวนี้ด้วยเหรอ
ไม่รู้ ไม่เคยดูอุลตร้าแมนแบบเต็มฉบับ
อยู่คนเดียวเงาเงา
เจ็บไป
เงาเงา มึงกูจะไม่อ่านหนังสือละ
ป้านี่ว่าแบบ
ไม่ค่อยเยอะนะ
ตัว
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยเป็นเนี่ยไปเลยเด้อสุเขา
ที่กำกับเลย
ในมัน
เลย แจ็คเป็นคาวบอย
ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอยเจ้า
มันสนุกอยู่คนเดียวเลยอ่ะ มันตึงแบบไก่นะสุเขาพอกำเตอะ มาซูมได้ก็ ไอ้ฉันอะไรม้วนสุด บ้านเช่า ไอ้ชะไดแม่งปลดล็อกว่ะปลดล็อกไปขั้นเกิน
กูเมาหัว กูไม่ได้ กูไม่ได้ขึ้นแต่กูเมาหัว
มึงมึงดูรายงาน
น่ารักมาก
กูเหนื่อยมากเลยอ่ะพรุ่งนี้กูตื่นมากูเจ็บแขนแน่เลย
มึงมึงเหนื่อยมันก็พอดีฝืนทำไมอ่ะ
มึงลองหมุนตรง มึงลองหมุนตรงกลาง
มึงกินอะไรมาเนี่ย
มึงมันคอนทราสต์กันเกิน
มึงไม่ได้กินเลย กินแรง
ไอ้แพ้
หน้าจอ
กินเลย
มึงกินแรงเพื่อนวะ
เจอกันที่หน้าจอ
พิซซ่าทองในโลกไหนไหนกล้าหรอ มึงจะล้มแล้ววะ
มึง มึงสนุกกันจังเลยนะ
ฉันไม่ได้ แค่เดิน
ร้องให้จบดิ เอ้า
ไม่รู้แล้ว เปรียบดัง เพชร ใส่น้ำผึ้งอ่ะใส่น้ำผึ้งอ่ะ
ใส่น้ำผึ้งคืออะไรวะ
มึงอีชอนนี่อยู่เนาะ
ใส่น้ำผึ้งก็
น้ำผึ้งอีซานี่อ่ะ ใส่น้ำผึ้งใส่น้ำผึ้ง
พร้อมพงฉันพร้อมลงเธอไปพร้อมพง มันไม่ได้จะมองพร้อมพงแล้วพร้อมลง
มึงดูดอะไรมา มึงลง มึงลงมา สวัสดีครับ
เรากำลังขี่กุ้ง กุ้งหน้าตาเป็นยังไง กุ้งหน้าตาเป็นอย่างนี้ กุ้ง แน่ใจนะว่ากุ้ง เขาเล่นอะไรกันอะ
มานี่มานี่ละครสั้นละคร
เดี๋ยวจะขี่กุ้งไปหา เหมือนพระอภัยอะเรื่อง เดี๋ยวกูพากเอง
เรื่อง เรื่องอะไรไม่รู้
เรื่อง คุณนายใจร้ายกับคนใช้ใจหมา
เฮียเอาจริงเหรอ
กาลครั้งหนึ่งมีคุณ คุณหญิงใจร้ายกับคุณชายนั่งอยู่ในบ้าน คุณหญิงได้เอ่ยปากพูดขึ้นมาว่า นี่เธอนอกใจฉันหรือเปล่า <laughs> คุณแล้วคนใช้ก็ได้เข้ามาในเรื่องในสตอรี่ใหม่
มึงหวานกันนะใด ผมมันหวานมากเลยเหี่ยวคนใช้เข้าดิ
ทำไมมันหมุนได้วะ อย่าเข้าใจผิดเลยนะคะอาจแค่นี้อาจจะเป็นแค่เรื่องเข้าใจผิด อย่าได้ไปโกรธคุณชายเลย แต่แล้ว เขาก็ได้ขยับปาก ไปในแกน x และแกน y
มึงต้องคิด
ในเวลาเดียว
มึงต้อง
ในเวลาเดียว
ใช้งัดความรู้งัดความรู้มาเอาเต็มที่
ในเวลาเดียวกัน คุณชายก็ได้บอกมาว่า
ว่า
เธอไม่กลัวกามค้างหรือ แต่แล้วคุณหญิง แต่แล้วคุณหญิงก็ได้เป็นลมไป
มันเล่นยังไงเหรอ
คุณชายก็ได้หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่าย แล้วคุณชายก็ได้ถ่ายหน้าเพื่อทำมีมในเพจต่อต่อไป
อันหนึ่งสอง
ตั้งใจฟังอ่ะ
ยิ้ม คุณนายเผยยิ้มออกมาโดยไม่ทันตั้งใจ แต่แล้วคุณชายก็จับได้ว่า เขาไม่ได้เป็นลม
เพื่อนเราวุ่นวายจัง
<laughs> ตื่นแล้ว เรื่องอะไรกูยังไม่ได้คิดเลย แล้วคุณชายแล้วคุณแล้วคนใช้ก็เดินเข้ามาว่า ตายไหม ตบเลย
กูเป็นตัวอะไรเนี่ย
สุดท้ายคนใช้ได้ลงมือฆาตกรรมอำพรางคุณหญิง
และคุณชาย
แล้วสุดท้ายในที่สุดคุณหญิงก็ได้ ขีดแล้ว
ได้ก็ได้
จันทบุรี อ่ะ ให้เครดิตคนพากย์ด้วย
ว่าเป็นราวสอง
พบกับรายการป๋าเต็ดทอล์ก
เริ่ม สวัสดีครับทุกคน
ช่วงรายการช่วงใหม่ๆมาเรื่อยๆนะคะ
มา มา สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กับช่วงป๋าเต็ดทอล์กนะครับ
โหนกระแสชัดเนี่ยกูว่า
และแขกรับเชิญวันนี้นะครับ นัตตี้ ก้อย และดรีมครับ
เออ
เป็นสาวยูทูบเบอร์ชื่อดังกันเลย สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีค่ะ
เหมือนจริงๆ และผู้จัดรายการวิทยุได้แก่ ดอกเตอร์สมพงษ์
ใครวะ
กูไง
เอาละ
พวกเรามาแถลงขอโทษสังคมค่ะ
โอเค
โอเค เหตุมันเกิดมาจาก
เกิดเหตุเนี่ยเกิดมาจากอะไร ทำไมถึงได้มีประเด็นขึ้นมา
เห็ดเนี่ยเกิดมาจากความชื้น
อ่า
อ๋อ
ไอ้เหี้ยคุณคุณขอดวะ
ใครขำแพ้ มึงอย่าเกรง
อ๋อ
โอเค
แล้วเราได้แล้วเห็ดที่เกิดมาเนี่ยเป็นเห็ดโคนหรือเห็ดถอบ
อืม น่าจะเห็ดนางฝอย
โอเคครับ
ครับเชิญดรสมพงษ์ครับ
แล้วที่ คือดิฉันก็อยากจะทราบนะคะว่า
อ่ะ ชื่อสมชื่อสมพงษ์ไม่ใช่
ฮึบฮึบเป็น เป็นเพศ transformer
เรื่องสมพงษ์ค่ะ
เอ่อ
ก้อยหลุด นัตตี้หลุดค่ะนัตตี้หลุด
อ๋ออ๋อ อ๋อ ขอโทษ ขออภัยค่ะ เออ คืออยากรู้ว่าที่เห็ดต่อยแมวนี่มันเกี่ยวกับความชื้นอะไรแบบนี้ไหมคะ ที่ดิฉันไปพบคุณในเพจชื่อดัง
เรื่องแมวต้องให้คนนี้เลยนะคะ
โอ้เป็นคำตอบที่ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจมากๆเลยค่ะ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกคนทั้งสามคนดูแลรักษาสุขภาพ ตั้งใจเรียน
ได้เลยค่ะ
เอามาถึงตรงนี้ เข้าใจเข้าใจเราผ่านเราผ่านมา
สนับสนุนโดยไทลินอล ซาร่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไทยประกันชีวิต สนับสนุนโดยรายการช่องสาม
รบกวนเหงยหน้าให้หน่อยครับเดี๋ยวหยิบทิชชู่ให้
บริษัทไทยดีเอส จำกัด ขอลาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ ไม่จบเหรอ
แปลกๆอ่ะ เรา มึงเรียนเยอะเหรอ
มึงเราพูดไป
หนักไป
กูเริ่มเครียดอ่ะ
เรื่อยอ่ะ
เป็นคนไทย
มึงมีอะไรมึงก็พูด
เป็นคนไทยไหมเป็นคนไทยหรือเปล่า เป็นคนไทยไหม ฉันเป็นคนไทย
แต่เป็นลูกครึ่งนิดนึง
ครึ่งอะไรอ่ะ
เร็วเร็วร้องเพลงก่อน
ใกล้จะโน
เย้
เย้
ถูก
โทเมโต้
โทเมโทนะคะ อ่า คุณโทเมโทมาพบกับคุณ
ช่วยพี่คอร์ด
ปัญญานิรันดร์กุล
พี่ช่วยพี่คอร์ด
ปริศนาฟ้าแล
เย้
บ
เออมา เข้าสู่ช่วงเป็นสถานแรกคำถามที่หนึ่ง
และอยู่บนนะ
คำถามที่หนึ่งให้ใครเล่น ไม่ต้องต้องไปยืนตรงนั้นดิ
คำถามแรก
เหนื่อยไปปะ คุณปัญญาเล่นเองเลยเหรอคะ
ไม่ ไม่ถ้าถ้ามึงอ่ะถ้ามึงชนะมึงก็ไต่ขึ้นไปทีละ step ไง
เออเนี่ย แล้วพอพอมึงตอบถูกหมดปุ๊บมึงก็ไหลลงมาไง
โอ้ไหลลงมาเหี้ยจะกูขอไม่ตอบ
เออ ไม่ถ้าถ้ามึงตอบผิดอ่ะมึงก็ต้องเดินลงมาข้างล่างไงถ้ามึงตอบถูกมึงก็ขึ้นไปด้านบน
ตอบผิดได้ปะ ไอ้สัตว์ ยังไม่น่าได้ตอบ
มีเวลา
ไม่น่าตอบถูก
ไปเดี๋ยวกูไปตากล้องให้
ไม่ต้องนอน
คำถามที่หนึ่ง สิงโตอะไรโต
อาจจะเครียดนิดหน่อยครับช็อตนี้
สิงโตอะไรโต
ช้อยข้อที่หนึ่ง หัวโต ช้อยข้อที่สอง สิงโต ช้อยข้อที่สาม ขาโต ช้อยข้อที่สี่
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโนภควโต
สาวกสังโฆ
สุติปติปโน
ยังอยู่
ถูกต้อง
รับเงินรางวัลไป
อ่ะข้อเดียวจอด
ศูนย์จุดหนึ่ง บาท ขอบคุณครับ
คำถามที่สอง ไว้วันหลังแล้ววันหน้าล่ะ
ตึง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 ข้อนี้ไม่มีช้อยนะคะ
ไว้วันหลังแล้ววันหน้าล่ะ
เราสามารถไว้วันหน้าด้วยได้ไหม ไว้วันหลัง ไว้วันหน้า
ไว้วันหลังแล้ววันหน้า
ไว้วันวาน ไว้วันฮือ
น่าจะไว้วันซืน
ไว้วันซืนวะเป็นคำตอบที่
ถูกต้องรับเงินไป สามพัน บาทนะครับตอนนี้
ถูกสองข้อได้สามพันบาทข้อแรกยังศูนย์จุดหนึ่งอยู่เลย
พิธีกรพูดคือ
ข้อต่อไป
ข้อที่สาม ถ้าเราจอดรถเป็นรถคันหลังแล้วใครคันก่อน
เชี่ย
ใครเป็นรถข้างหลังใครเป็นคนก่อน
อุ้ย ขอโทษที่หลุดคำหยาบแบบเป็นคำถามที่ยากจริง
ใคร บัตเตอร์ไฟมาลาย
ๆนะครับ
ขอคำถามอีกรอบได้ไหมครับ
ถ้าเราจอดรถคันหลังคำถามคือใครจอดรถแล้วคันก่อนเรา
ไม่เหมือนเดิม
คำถามไม่เหมือนเดิม
กอไก่ คันหน้า ขอไข่ คันขา คอควาย
คอควาย เก้าให้หน่อย
ขอตอบค่ะเกาให้หน่อย
เป็นคำตอบที่ผิดบ้างเลยอ่ะ
ถูกต้อ
เอา
ง
รักกันมะเนี่ย
รวยแล้ว
รับเงินไปเลยสองพันบาท
คุยกันก่อน
โอ้ได้ห้าคนแล้วเนี่ย
พอละกูคิดอะไรไม่ออกแล้วสมองกูตันละ
ขอจบรายการไว้เพียงเท่านี้
ค่าน้ำส้ม
ใครดูรู้เรื่องก็ขอบคุณ ใครดูไม่รู้เรื่องก็ขอโทษด้วย
อะไรอีกยี่สิบ ก็ มีด้วยเหรอ
ก็เรื่องของมึง
ก็ห้าสิบบาท
ก็ดูด้วยดูเพื่อความบันเทิง
โน้จะสามสิบ จะเจอได้
บ๊ายบาย